โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกเกี่ยวกับ ความฝืดนะครับ ความฝืดมีอยู่ 3 จุดนะครับ หน้าฝนเราใช้รถหน้าฝนพอดีมีคนถามเข้ามานะครับ แล้วก็ ตัวผมเองอ่ะได้เจอ เหมือนกันก็คือเบ้ากุญแจนะครับ หลังจากที่เราจอดตากฝนหรือขี่ลุยฝนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยเบ้ากุญแจจะฝืดนะครับ จุดที่2นะครับก็คือขาตั้งข้างนะครับ ขาตั้งข้างเนี่ยบางทีปกติเราเตะปึ้งเนี่ยขึ้นเลย แต่อันนี้บางทีมันจะรู้สึกว่าเตะไม่ขึ้นต้องดัน แล้วก็ตรงพักเท้านะครับ อย่างที่บอกนะครับ เวลาหน้าฝนน่ะ น้ำฝนน่ะบ้านเราเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ฝนธรรมดา มันไม่ใช่น้ำฝนแบบแต่ก่อนที่ว่าเราสามารถลองมากินได้แล้วมันมีทั้งฝนกรดฝนอะไรควันพิษควันโรงงานทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นฝนที่ตกลงมามันก็จะเป็นมีความเป็นกรดนะครับ มันจะไม่ได้เป็นด่างแล้วนะครับ พอทีนี้มันมาโดนไอ้พวกขอบข้างในเนี่ยนะครับ จอดตากฝนหรือขี่ลุยฝนหรือความชื้นเข้าไปเนี่ย มันก็จะฝืดนะครับ คือไอจากน้ำฝนนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่มันฝืดนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ที่ผม แก้ด้วยตัวผมเองคือ มันจะหยอดน้ำมันแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนเบ้ากุญแจกับขาตั้งข้าง ผมจะไม่ได้หยอดน้ำมันนะ ผมจะใช้การล้างนะครับ ที่แก้ก็คือเอาง่ายๆไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ฉีดน้ำเข้าไปเลยนะครับ ฉีดน้ำเข้าไปเพราะว่ามันอยู่ด้านใต้ใช่ไหมบางทีเราขี่ลุยน้ำแล้วก็ มันจะมีพวกเศษหินเศษอะไรอะนะครับ กระเด็นเข้ามาอยู่ในนี้ระหว่างเหล็กกับเหล็กอันนี้นะครับ พอเราพับขาตั้งขึ้นมาบางที มันเข้าไปขัดอยู่นะครับ มันก็จะฝืด ผมกลับบ้านมาถ้าลุยน้ำลุยฝนมา อย่างที่ผมบอกในคลิปหลายๆคลิปเลย ผมจะล้างเบื้องต้นก็คือฉีดตรงจุดที่มัน ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรโดนน้ำนะครับ แล้วก็ เป็นสนิมง่าย ผมจะฉีดล้างทุกครั้งนะครับ ด้วยน้ำประปานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ผมจะใช้กระบอกฉีดของผมอะฉีดเข้าไปเลยนะครับ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ฉีดก็คือล้างอะล้างมันให้น้ำอะมันเข้าไปแทนที่ไอ้น้ำฝนที่เราจอดตากไว้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีซีลยางมันมีอะไรอะมันทำให้ฝืดนะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้คือแค่ล้าง3จุดเนี้ยคือลุยฝนมาเอาง่ายๆลุยฝนมาล้างนะครับ ล้างแล้วมันจะไม่ฝืดของผมเนี่ยแค่ล้างธรรมดาไม่ได้อะไรมากมาย มันก็ไม่ฝืด วันนี้ก็จะประมาณนี้สั้นๆ สวัสดีครับ